กับ ขาวเนี่ยมันค่อนข้างมันเฮ้ยขาวตายเหรอ
What happened?
คนเจอตรงไหนอะครับ
เจอเจอที่ไหนเจอที่ไหน
คน เจอที่ไหนครับ
หน้า security จ้า
ฮะ
หน้า
ที่
หน้าห้องกล้องอ่ะ
หน้า
หน้าไหน
หน้าห้องกล้อง
ห้อง security
พี่เห็นสีแดงกับสีฟ้าเดินผ่าน
หนูไปทำแท้งที่ห้องแอดมิน
เฮ้ยแต่รู้สึกว่า สีฟ้าเมื่อกี้มี quest ยิงจรวดด้วย
สีฟ้าไม่ใช่สีฟ้าไม่ใช่
เชื่อหนู หนูคิวเมด
แสดงว่า
เดินผ่านสีฟ้าอยู่
หนู
แต่คนที่พี่มั่นใจเลยนะตอนเนี้ย
คิวเมดนะคะ
เพราะสีขาวพี่มั่นใจมากเพราะว่านางอะไปทิ้งขยะกับพี่เว้ย เออขยะแม่งออกมาแบบดังจะไปจะปุ๊ชเลย เกี่ยว
ปราย
ไม่เกี่ยวเหี้ยหรอกพูดนะ
รูม
พี่มั่นใจแล้วว่าตอนนี้นะ ถ้าพี่ผิดนะ ถ้าพี่ผิดนะ มึงมาเผาบ้านกูเลย สีแดงเป็นครับ
โอ้ได้
อ่ะสีแดงสีแดงเงี้ยเหรอ
เออถ้าผิดกูให้เผาบ้านเลย
ได้ได้
ไม่เมื่อกี้
เนยไม่ได้เป็นแล้วแหละเพราะเนยแม่งโหวตพี่
ลาว
โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มันอยู่กับพีนะครับแล้วก็มาอยู่กับ
ใจเย็นๆนะครับ
แก๊งอีเขาเรียกตัวอะไรนะ
สามชา
คนน่ารักคนน่ารัก
ครับแก๊งคนน่ารักนะครับที่ม
แก๊งสาม แก๊งหกชา
ีอะไรอยู่บนหัวสีเขียวๆเนี่ยครับอันนี้มันไม่ใช่อะไรนะมันคือกัญชาทุกคน
ไม่จริงบ้าบอ
โอเค ครับทุกคน <coughs> เขาเก็บ
My God
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แป๊บนะ
เอ๊ะ
ลืม
โอเคครับตอนนี้เราก็ไม่ได้เป็น impostor ทุกคนแม่งก็เสียใจเลย อย่าลืมน้องนัทนะแต่ผมมีความมั่นใจมากว่าไอ้นั้นเนี่ยมันจะเป็นเพราะมันโคตรเร็วทุกคนไอ้เหี้ยเนี่ยมันเร็วมาก <laughs> นี่ไงกดแล้วไม่มีใครไล่ทางนั้นได้ทุกคน อยากมาดูนะครับว่ามีใครมาทำไหม <coughs> เสียงจะแปลกๆที่ทุกคนแบบไม่สบาย เอ้า มีคนตายไหมวะ กูว่ากูโดนฆ่าเอ้ยไม่ อ๋อดูบอกครับว่าตอนนี้มีฆาตกรแค่คนเดียวนะทุกคน อะไรอ่ะเนยเดินตามพี่ทำไมอ่ะ เป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย วันนี้เราไม่สามารถไว้ใจใครได้ทุกคนเพราะว่าทุกคนก็ กลัวเหมือนกันนะเนี่ยกลัวเหมือนกันนะเนี่ยเอามุดท่อก็มาฆ่ากูดิ ครับตอนนี้ quest เราถ้าในแผนที่มีอยู่2อันนะทุกคนแต่ตรงห้อง security ตรงเนี้ยเหมือนว่า คนได้น้อยมากเลยนะทีก็ได้ใช้ได้ทำตรงนี้ไม่กี่ครั้งนะทุกคน เป็นแบบเหมือนที่ลี้ลับเลยนะเนี่ย ไม่มีใครตายจริงเหรอวะ ฆาตกรจะกากไปไหนครับเนี่ยเฮ้ยเฮียกดแล้ว ครับผมใครกดครับ
เกิดเหตุยัง
เฮ้ยอะตอมตายเหรอ
มีอะไรมีอะไรอะ
อะตอมตาย
แก้ตัวว่าเนยเนยมีอะไรจะแก้ตัวปะ มีอะไรจะแก้ตัวว่าเนย
เฮ้ย เอาแล้วน่าเจอที่ไหนอะ
ไม่มี
ไม่ได้เจอเว้ยคือกูเห็นเนยแม่งโผล่แม่งขึ้นจากท่ออ่ะ
อ่า
อ่าว่าไงครับจะแก้ตัวไหมครับ
เฮ้ยแต่มันก็เป็นมันก็เป็นมีความเป็นไปได้นะเพราะ พี่อะ ตอนแรกอะพี่ทำ quest อยู่ตรงหน้ายานแล้วก็เนยอยู่ตรงนั้นกับพี่แล้วก็พอพี่ลงมาไปห้องไฟอะอะตอมเดินมาเออก็ตายก็ มีสิทธิ์ที่สีแดงจะเป็น ก็แนะนำนะครับบวชสีดำไปเลยทุกคน
เอ้าไอ้เหี้ยปวดเลย
อ๋อไม่ใช่
โหวตสีอะไรนะ
สีแดงสีแดง
กูหยอกไหม
เลือกสีแดงแล้วคุณจะชนะครับ
สีแดงสีแดงสิ สีดำได้ยังไง
ไม่หยอกไงมัน
เลือกสีแดงแล้วคุณจะชนะครับ
คอมมิวตาปรุช
เฮ้ยมาบวชตัวเองด้วยบวชตัวเองด้วย
อ้าว มีการ โหวตตัวเอง
ยอมรับว่าดี
ไม่
โหวตตัวเอง
เมื่อกี้ไม่เห็น
ยอมโหวตตัวเอง
ไม่เห็นพี่นัทอ้าว
เอ้ย victory เอ้ยไม่เห็นพี่นัท
จะ ใช่ไหม
เอ้ย
อ้าว
เย้
เอ้ย
อ้าว
ตบมือตบมือ่
ใช
ต้องเลี้ยงฉลองไม่ไหว
คือแบบคิว
ข้าบอกให้อึบ
แล้ว อึบ อึบข้าบอกให้อึบ อะไรครับเนี่ยข้าบอกให้อึบ ครับเดี๋ยวเราก็โหลดไฟล์งานมาก่อนนะครับ อ๋อไม่ใช่โทษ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 เฮ้ยมีคนเอาเป็ดขึ้นนะทุกคนตรงเนี้ย เอ้าทำไมกันไม่มาดูผมเนี่ย เฮ้ยผมใส่เป็นคนดีนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กูว่ากูร้อนมากโดนกระทืบแน่ เดี๋ยวเราอันนี้เป็น Wi-Fi ใช่ไหมทุกคน อันนี้ข้างล่างนี่กูโดนฆ่าแน่กูโดนฆ่าแน่ เฮ้ยรูดบัตรเหรอ เฮ้ยแต่มันก็โกหกกันได้นะทุกคน ใช่เหรอรูดบัตรเหรอ เฮ้ยแต่ ไปขึ้นนะ โอ้โหมาละ ฝึก ช้าๆทีช้าๆ ฟับช้าๆอีกทีนึง เย็ดโดเสร็จ อันนี้เป็นอะไรวะไอเชี่ยอะไรวะ อ๋อนี่ไง โอเค แสดงว่าตอนนี้สีขาวอ่ะผมมั่นใจแล้วว่าสีขาวแม่งปลอดภัยมากๆ เพราะว่าเมื่อกี้เขาทิ้งขยะนะทุกคนแต่กัดเนี่ย ไม่นี่คนกัด กัดกับ ขาวเนี่ยมันค่อนข้างมันเฮ้ยขาวตายเหรอ
What happened
คนเจอตรงไหนอะครับ
เจอเจอที่ไหนเจอที่ไหน
คน เจอที่ไหนครับ
หน้า จ้า
ฮะ
หน้า
ที่
หน้าห้องกล่องอ่ะ
หน้า
หน้าไหน
หน้าห้องกล้อง
ห้อง security
พี่เห็นสีแดงกับสีฟ้าเดินผ่าน
หนูไปทำแท้งที่ห้องแอดมิน
เฮ้ยแต่รู้สึกว่า สีฟ้าเมื่อกี้มี quest ยิงจรวดด้วย
สีฟ้าไม่ใช่สีฟ้าไม่ใช่
เชื่อหนู หนูคิวเมด
แสดงว่า
เดินผ่านสีฟ้าอยู่
หนู
แต่คนที่พี่มั่นใจเลยนะตอนเนี้ย
คิวเมดนะคะ
เพราะสีขาวพี่มั่นใจมากเพราะว่านางอะไปทิ้งขยะกับพี่เว้ย เออขยะแม่งออกมาแบบดังจะไปจะพุชเลย เกี่ยว
คือเป็นไพร
ไม่เกี่ยวเหี้ยหรอกคุณนะ
บรูม
พี่มั่นใจแล้วว่าตอนนี้นะ ถ้าพี่ผิดนะ ถ้าพี่ผิดนะ มึงมาเผาบ้านกูเลย สีแดงเป็นครับ
โอ้ได้
อ่ะสีแดงสีแดงเงี้ยเหรอ
เออถ้าผิดกูให้เผาบ้านเลยเนยไม่ได้เป็นแล้วแหละเพราะเนยแม่งโหวตพี่
ลาวอู้
เป็นชายนะ
ลาก่อนวิกตอรี่
เอ้าไอ้เหี้ยบ้านกูโดนเผาได้ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
สัตว์
บ้านมึงโดนเผาแน่ส่ง location มาไอ้สัตว์
บ้านอยู่แถวไหนนะ
พอปิดไหม
ไอ้เชี่ยทุกคนทีพลาดว่ะไอ้เชี่ยอะไรวะ แม่งแย่ว่ะทีมึงโอ้ แสดงว่า ผมว่าไอ้นั้นแล้วแหละเพราะว่าทุกครั้งถ้านั้นมันเป็นอ่ะมันจะแบบเข้าข้างใช่ไหม อ่ะ ใครเป็นวะทุกคน ใครไม่ทำ quest วะทุกคน ทุกคนคิดว่าใครไม่ทำ quest ครับ แต่ผมว่า กูมั่นใจ
มัมมาเมีย
สุดๆกูมั่นใจ
ใครครับ
ไอ้นัท
What
อะตอมเดินไปในห้องนู้นแล้ว quest ขึ้น
แล้ว
แต่มึงยืนนิ่งๆแล้วก็กัดอยู่กับกู
อ่ะฮะ ก็ยืนนิ่ง
มึงเป็น
ใช่
ปวดดำ
โอเคได้สัตว์ได้สัตว์
ถ้ารอบนี้ถ้านัทไม่เป็นนะ กูไม่เอาแล้วบ้านกูโดนเผาแล้ว
เดี๋ยว
มึงเตรียมตัวโดนเผาบ้านแน่พี่ที
เอาถ้าสมมุติถ้าตอนนี้นัทเป็นเราหลุดกันนะเอาไหม หลุดกันเลยนะก็คือบ้านกูถูกเผาแล้วนะ
ใช่เตรียมตัวโดนเผาบ้านได้
ทำ เนย
เผา
เลย
พี่ไม่ได้จะบอกเนยจากใจจริงๆเลยว่าพี่ขอโทษ
จริง
เตรียมตัวโดนเผาบ้านได้เลยไอ้สัตว์
ไอ้นัทถ้าสมมติมึงไม่เป็นก็คืออะตอมเลยนะ
ไม่ใช่หนู
เตรียมตัวโดนเผาบ้าน
จริงจังไว้นะนัทมึงเป็นจริงไหมเนี่ย
จริงกูเป็น
ๆเออ
เออไอ้ควายกูบอกแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ย quest แม่ง
อ้าวอ้าว
เหี้ย
อะตอมไม่ทำ quest ขึ้นต่อหน้ากูเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อ้าว
โอเคครับ คลิปที่เราดูไปก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ
อ่า
จุ๊บ
เออจริง
อะไร อานัทมึงกูขอมุกสมุกดิ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เปล่าหมามึงชื่ออะไร
ฮะ
หมามึงชื่ออะไร
เอาถามมามึงถามกูได้ไงอะ
ก็หมาชื่ออะไรล่ะ
เอากูไม่รู้
หมาชื่ออะไรไง
แล้วหมาชื่ออะไร
มันชื่ออะไร
แล้วกูไม่รู้หมามึงอะ
กูบอก กูบอกว่ามันชื่ออะไร
เหนื่อยใจ
กูไม่รู้
แต่กูบอกว่ามันชื่ออะไรไง
กูไม่รู
เหนื่อยใจกับบทนี้มาก
้
มันชื่ออะไร
โอเคครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าจุ๊บๆ
โอเคพอพอพอค่ะพอเอ้ยเดียวเดียว
ไปบ๊ายบาย